สวัสดีครับพี่น้องสู่ขุสุคนนะครับ โดนๆมาพ้อกันเทื่อหนึ่งกับแปลงมันสำปะหลังนะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังบ่าวส้นนะครับอายุสองเดือน ฉีดน้ำหมัก จุลินทรีย์มูลหมูนะครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้ยแตกง่าหลายพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งกิ่งนะครับ ให้มันขึ้นก่อนนะครับเราจะมาแต่งกิ่งนะครับพี่น้อง มัน ในปีนี้นะครับ พันธุ์เหลืองตีนเต่านะครับพี่น้อง ฉีดน้ำหมักมูลหมูสองรอบแล้วนะครับยังไม่ได้เอาหญ้านะครับพี่น้องหญ้ากำลังขึ้นเลยนะครับ คือมัน ได้จังซี่นะครับเพราะว่าเฮาปรับปรุงดินมากหลายปีนะครับ สามปีที่บ่ส้น ปรับปรุงดินนะครับพี่น้องโดยการ ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็คือ มูลหมูนะครับ มูลหมูอัดเม็ด มูลไก่อัดเม็ดนะครับที่ เคยลงมานะครับปรับปรุงดินจากดินที่เสื่อมสภาพนะครับ ก็ทำให้พื้นขึ้นมานะครับ แล้วเฮาใส่ร่วมกับปูนขาวนะครับพี่น้อง ปูนขาว และปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เฮาใช้ร่วมกัน ในแปลงนะครับ หลังจากที่เฮา หว่านนะครับโรย นะครับ ก่อนที่เฮา จะยกล่องนะครับพี่น้อง คือเฮาไถไถพรวนหญ้าแล้วนะครับ เฮาก็โรย โรยปูนขาว และ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก่อนที่เฮา จะยกร่องปลูกนะครับพี่น้อง ก่อนจะยกร่องสิบห้ามื้อนะครับการใช้ปูนขาวหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จะให้มีประสิทธิภาพ นะครับก็คือ ต้อง ใช้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะปลูกสิบห้าวันนะครับสิบห้ามื้อนะครับพี่น้องเพื่อลดแก๊สและความร้อนในปุ๋ยอินทรีย์และปูนขาวนะครับ ซึ่ง ปูนขาวใหม่ๆจะมีความร้อนนะครับพี่น้อง เมื่อเราหว่านไว้แล้วเราก็ให้ความร้อนนั้นจืดจางลงไปเราค่อยปลูกนะครับสิบห้ามื้อ เราจะค่อยปลูกนะครับสามปีที่บ่ส้นทำ แบบนี้นะครับจึงได้มันสวยๆจักซี่นะครับจากดินที่เสื่อมสภาพนะครับพี่น้อง แล้วเฮามา อัดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมู อีกนะครับ ใน แล้วแต่เฮามีเวลานะครับหากมีเวลาก็ บ่ค่อยมีเวลาปานใดก็ขอให้ได้ประมาณ สามครั้งนะครับพี่น้องสามเทื่อนะครับ ในการที่เฮา จะ ฉีดพ่นนะครับ ถ้าหากเฮาทำได้ สามเทื่อนะครับหัวมันก็จะ คักนะครับพี่น้องจะดีนะครับจะโตนะครับมันจะสวยๆจักซี่เลยนะครับพี่น้องนี่เพิ่งฉีด สองรอบนะครับรอบที่สาม เดี๋ยวจะเข้ามาฉีดอีก นะครับ แต่ก็ยังบ่รู้ว่าเมื่อใดนะครับตอนนี้พี่น้องก็สอบถามมานะครับว่าอัปเดตให้เบิ่งแน่นะครับ มันที่ฉีดน้ำหมักมูลหมูนั้นเป็นจังไดนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงจังไดเปลี่ยนแปลงหลายนะครับนี่ยอดอัวยอดงามนะครับสำหรับใน คลิปนี้ ที่ บ่าวซนพามาชมนะครับเราจะมาเบิ่งรากนะครับพี่น้องเบิ่งรากตอนนี้นะครับเราจะเบิ่งรากเด้อพี่น้องเด้อว่ารากเขาจะเจริญเติบโตไปถึงขั้นใดนะครับมันสองเดือนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่พี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้องนะครับ เริ่มจะเป็นหัวนะครับ รากไหลของเขาก็จะเริ่ม จะเริ่มเติบโต นะครับจะเริ่มเติบโตจะเริ่มเป็นหัวแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ จะทำให้ หัวยาวนะครับสำหรับ น้ำหมักจุลินทรีย์มูลหมูนะครับพี่น้อง จะบ่ค่อยขึ้นต้นนะครับแต่ว่าจะ ลงรากนะครับจะทำให้รากนั้นเป็นหัวสำหรับ มูลหมูนะครับถ้าเราอยากได้ต้นนำนะครับเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีไปนำนะครับ ก็คือ สิบหกแปดแปดนะครับ สูตรจะเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นและใบนะครับ แต่ว่าจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนั่นเขาจะมี สิ่งที่ ไปทำให้รากนั้นโตนะครับนี่นะครับเริ่มเป็นหัวพี่น้องนะครับ นี่ สองเดือนนะครับพี่น้อง เฮาเบิ่งได้เลยนะครับว่าหัวจะดกหรือบ่ดกนะครับดกแน่นอนนะครับสำหรับ มันแปลงนี้นะครับพี่น้องนี่ นะครับให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ สำหรับรากของเขานะครับ ซึ่ง รากจะโตนะครับนี่ โตนะครับจะเป็นหัวนะครับเป็นหัวแน่นอนเลยนะครับนี่ รากตรงนี้นะครับ ซึ่ง ผลงานจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูของบ่าวซนนะครับ ถือว่าเป็นผลนะครับฉีดรอบที่สองนะครับเดี๋ยวจะฉีดรอบที่สามอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เมื่อใดที่จะฉีดจะมาทำคลิปให้พี่น้องรับชมอีก เทื่อนะครับ นี่นะครับพี่น้อง แปลงมันที่บ่าวซน ฉีด น้ำหมักมูลหมูนะครับ การเจริญเติบโตมัน นั่นก็แตก ใบแตกงานะครับ เจริญเติบโตยอดอวดอ้วนนะครับ รากก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฉีดสองครั้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวครั้งที่สามจะมาฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งปีนี้ตั้งใจว่าจะฉีดหลายรอบนะครับ ฉีดหลายรอบก็บ่เป็นหยังนะครับ พี่น้อง ได้ผลคือกันนะครับ คือเก่านะครับ ยิ่งจะได้ผลเยอะนะครับถ้าหากเรา ฉีดหลายรอบ เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็นำพี่น้องมารับชมนะครับ มาเบิ่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงของมันสำปะหลังนะครับ หลังจากเราฉีดพ่นจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ พี่น้องมันก็เขียวงามนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับสำหรับแปลงนี่ของเป่าซนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ